สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง BBK จะมานำเสนอ 5 วิธีการดูแลจักรยานไฟฟ้านะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย 4 วิธีดูแลแบตเตอรี่ ข้อ 1 หากไม่ใช้จักรยานไฟฟ้าเป็นระยะเวลานาน ควรจะต้องนำแบตเตอรี่มาชาร์จแบตอย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะ เนื่องจากถ้าทิ้งไว้นานแบตจะเสื่อมเอานะ 2. อย่าชาร์จแบตทิ้งไว้นานหรือเสียบไว้ข้างคืนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แบตเสื่อมก่อนอายุการใช้งานได้นะคะ ข้อ 3 อย่าทิ้งแบตเตอรี่ไว้กลางแดดเมื่อไม่ได้ใช้งาน เนื่องจากความร้อนเนี่ย โดยเฉพาะหน้าร้อนในประเทศไทยเนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพในการเก็บบรรจุลดลง และยังทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพได้อีกด้วยนะคะ ข้อที่ 4 อย่าใช้แบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยง เพราะแบตเตอรี่จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น วิธีที่อยากแนะนำคือชาร์จหลังจากการใช้งานไปประมาณ 40-50% ของแบตนะคะ ข้อ 5 เราจะมาสาธิตวิธีการดูแลล้างทำความสะอาดจักรยานไฟฟ้ากันนะคะ นี่นะคะเรามาให้ดูก่อนว่าจักรยานไฟฟ้าสามารถใช้งานได้นะคะ เรามาฉีดน้ำกันเลย ก็มีคำถามหลายคนถามเข้ามานะคะว่าจักรยานไฟฟ้าสามารถขับตากฝนได้ไหม ตอบเลยว่าได้นะคะ แต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็อยากให้เลี่ยงเพื่อป้องกันน้ำเข้าสมองกลนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สมองกลช็อตนะคะ นี่นะคะยังใช้งานได้อยู่ไฟยังติดอยู่ครบนะคะ นี่นะคะถ้าเปียกฝนหรือตากฝนมาให้ถอดแบตออกมาเลยนะคะ เมื่อถึงบ้าน แล้วนำรถไปตากแดดและรอให้แบตแห้ง ให้แห้งสนิท 100% นะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้งานอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะสาธิตการขัดล้างทำความสะอาดนะคะ อยากขัดตรงไหนขัดได้นะคะ ขัดได้ทุกซอกทุกมุม เมื่อมั่นใจว่าตัวรถ ตัวขั้วแบต ตัวแบตไม่แห้งสนิทแล้วก็นำแบตมาเสียบ แล้วก็ใช้งานจักรยานได้ปกติใช้ไฟฟ้าได้ปกติเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายที่ดูแลจักรยานไฟฟ้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ท่านใดสนใจจักรยานไฟฟ้ามือสองจากญี่ปุ่นสามารถมาดูที่เพจหรือแอดไลน์หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ